ทับทิมเม็ดเล็กค่ะ นี่ก็สีสวยเข้มมากเลยค่ะ ชมพูเข้มเลย สวยค่ะ นกกระทานะคะ นกกระทาก็สวยเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ร่อนทองค่ะ อู้มีแต่สีสวยๆค่ะ บอนสีของแม่ปานนี่แต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเนี่ย สวยเหมือนกันค่ะ กระดูกกลางเส้นเขาก็ชมพูเข้มสวยมากค่ะ สาวน้อยปะแป้งค่ะ เริ่มจะใบใหญ่แล้วค่ะคุณผู้ชม อีเหนาค่ะ ค่ะ เขากำลังกัดสีนะคะ ใกล้จะเป็นสีขาวแล้วนี่ก็เป็นขาวแล้วนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ถ้าเขาจะขาวเขาก็ขาวมาตั้งแต่เล็กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กระดูกกลางเส้นเขาก็เขียวเข้มค่ะ ลายชัดเจนมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาบำรุงต้นบอนสีของเรานะคะทำยังไงให้ลายเขาสีสวยสดนะคะ แล้วก็ลายเข้มด้วยค่ะ แล้วก็ให้ลำต้นแข็งแรงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ก็มีสามอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะก็มีน้ำซาวข้าวนะคะในน้ำซาวข้าวนี่ก็ประมาณห้าลิตรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวเอกของเราเลยนะคะ ทำให้สีสวยสดใสนะคะลายเข้มด้วยค่ะ ก็คือน้ำมะขามเปียกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่แหละตัวเอกของเรานะคะวันนี้ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะช่วย กระตุ้นรากนะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบใบแข็งด้วยนะคะ ลำต้นแข็งด้วยค่ะ จะกิ่งก้านเขาจะ ไม่หักง่ายนะคะ ใส่ผงชูรสนี่ค่ะ ในน้ำซาวข้าวนี้ก็มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บำรุง ให้ลำต้นแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ใบใหญ่ ใบเขียวด้วยค่ะ และแม่ปานก็จะใส่รวมกันเลยนะคะ วันนี้ ก็ก็จะมีแค่นี้นะคะ เราก็มาลงมือกันเลย แม่ปานก็จะใส่น้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะนะคะ แม่ปานจะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปลงไปเลย ให้เข้มข้นไปเลย สองแล้วนะคะ สามค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ ผงชูรสนี้แม่ปานก็จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งนะคะ ใบ สีสวยสดด้วยค่ะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ คนละลายให้เข้ากันก่อนนะคะ วันนี้จะไม่จะไม่ใส่ผสมกับน้ำนะคะ จะใส่แต่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวนะคะ น้ำซาวข้าวนี้เราก็เก็บหาได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ วันละนิดวันละหน่อย เราก็ได้เยอะเองนะคะ น้ำในน้ำน้ำซาวข้าวเรา แล้วเราก็คนเลยค่ะ และเดี๋ยวแม่ปานก็จะพาไปรดเลยนะคะ จะใส่แก้วแบบนี้นะคะรดมีแก้วใช้แก้วมีขันใช้ใช้ขันก็ได้ค่ะ และแม่ปานจะใช้แก้ววันนี้รดกระถางละแก้วเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะรดกับต้นไม้ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะบอนสีของเราค่ะ กระถางละแก้วเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตะละแม่กุสุมานะคะ เห็นไหมคะ พอเราโดนแดดสีอย่างเข้มเลยค่ะ เขาชอบแดดนะคะ ใบแข็ง ใบแข็งด้วยค่ะ ขอบเขาก็จะเขียวเข้มนะคะ สีแดง สีออกชมพูแดง สีเข้มเลยค่ะ แล้วเราก็มาลดเลยค่ะ ลดเลย ลดกระถางละแก้วสองแก้วก็ลดได้นะคะ ต้นบอนสีสตรอเบอรี่ของเราก็ลดได้ค่ะ ให้สีสวยสดนะคะ คลิปที่แล้วแม่ปานใส่ไล่แมลงนะคะ คุณผู้ชมใส่เปลือกไข่ ใส่เปลือกไข่เขาด้วยนะคะ บำรุงลำต้นให้เขาแข็งแรงค่ะ กวนอิมเราก็ลดเลยค่ะ ลดกระถางแก้วสองแก้วก็ลดได้เลยนะคะ จักกุงไกเซอร์ค่ะ ลดเลย ช้างเผือกใบบัวนะคะ แล้วก็ลดได้ค่ะ ลดให้หมดทุกต้นเลยค่ะ อีเหนานะคะ เห็นไหมคะ สีเขากำลังเข้มค่ะ กำลังแตกสีค่ะ นี่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหม่ขึ้นมาก็เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเขาจะแตกสีเขาก็แตกสีมาตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ ลดได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชม ง่ายนิดเดียวเองนะคะ คุณผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะ ต้นบอนสีของเราจะได้สีสวยสดใสนะคะ ทำตามเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ